ไม่กะโดนโดนจริงๆ
ไอ้ ดูแอปดูแอป ดูดูดูกล้องดูดูกล้องมันรู้นะว่าเราถ่ายรูปอะ รู้นะว่าเราถ่ายรูปอะ <laughs> หงุดหงิดหัว หงุดหงิดหัว เดินมาแล้ว
เก่งแล้วเนาะ เดินเร็วมากนะไปยังตั้งวันยังหมด
ขวบหนึ่งแล้วใช่ปะ แน่นั่นใครมา
อันนี้ชื่ออะไรนะ เนี่ยบะหมี่ อันนี้กี่เดือนแล้วเนี่ยหกเดือนแล้ว
เร็วๆ
เดือนแล้ว
ไหนไหนไหน จ๊ะเอ๋กันอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานหวาน
เลย
เดินเดินหาแม่เดินหาแม่
ไม่เดิน แล้วมีดูใครเนอะ
ไหนจ๊ะเอ๋กันแล้ว
ยังกับผู้ชายเลยเนาะ เนาะ
เดี๋ยวจะไปหาเขาไหม
นะ ขวบแล้วใช่ปะ
ขวบแล้วขวบกับอีกจะหนึ่งเดือนละ
นั่น
อย่ามาอยู่ใกล้แม่เดี๋ยวสีตก
ไหนดูดิ
ไปไหนเขารู้หมดว่าเป็นแม่ลูก
ทำหน้ายิ้มยิ้มหน่อย
อาซันเลยไม่มาเลย
ดูดิพี่อุ๋ยดูดิมันจะเดินวนได้กี่รอบ ดูท่าทางดิ เดินให้เหมือนนางแบบหน่อย อะไร เดินให้เหมือนนางแบบหน่อยเร็ว
คุยแล้ว นางแบบเดินยังไง
หาแต่แม่
ถ้ามาถึงนี่ถ้าเห็นถ้าเห็นพี่แล้วนะ คือถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเห็นแล้ว
นะโม
ดูเดินเดี๋ยว
นะโม เดินกลับมาแล้วเดินกลับมา
เร็ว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 
เดี๋ยวก็วิ่งหัวสุดเลย
ทำไงเต้นยังไงเต้นยังไงเต้นให้หนูดูเด้โยกดิ
อืม กระทืบใหญ่เลย
ดูเก่ง
เก่งจังเลย โอ้เก่งเก่งเก่งตบมือด้วย <laughs> อ่ะเก่งเก่งเก่งแล้ว
มานี่มานี่มานี่ มอไซค์มอไซค์มา
ทำยังไงมอไซค์อะ เดินวนอยู่นี่แหละเฮ้ยมันจะตกท่อนั่น
มอไซค์ไปไหนอ๋อมอง อ๋อมอไซค์บ้านนู้น
บ้านไหน
บ้าน
นี่ละมา action กันหน่อยแล้ว เดินหนีอีก
ขามันโก่งปะ
มันใส่แพมเพิร์สก็อย่างนี้แหละ แล้วอย่าไปอุ้มไอ้นี่เด้อ
ย่าแหละชอบเข้าไปเอง
อืม เข้าแต่เอว
หนู
เฮ้ย
นะโม
มานี่แล้วกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
โม
ไม่สนใจแล้วจะได้ไป
มา นะโม
ไม่สนไม่สนดูขาเอ้ยทำไมมันโดนโก่งขนาดนั้น นี่ก็เป็นบ้า ไปไหนนะ ฮะ ไปไหน หนูจะไปไหน ตอบก่อนไปไหน ไปไหน นู่นนู่นนู่นแม่อุ๋ยอยู่นู่นแม่อุ๋ยอยู่นู่น เปื่อนลูกเปื่อน